โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหนึ่งดวงเนาะนะครับที่โทรศัพท์ เข้ามาสอบถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตา แล้วก็ได้ทำการจองคิวเข้ามานะครับ วันนี้ผมจะมาทำการตอบคำถามนะฮะประมาณ 7-8 คำถามนะครับที่คุณพี่นะครับได้ทำการแจ้งเข้ามาทาง LINE นะครับใครที่สนใจอยากจะทำการตรวจดวงชะตาลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็จะทำการอัดวิดีโอนะครับแล้วก็ตอบคำถามในสิ่งที่คุณอยากจะรู้เรื่องแรกเลยนะครับว่าสุขภาพของน้องก็คือลูกชายเนี่ยนะครับ จะ ทนต่ออาการเจ็บป่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเรามาดูกันนะครับ จากความเป็นดวงเนี่ยนะครับเขามีความแข็งแรงในความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงแต่แน่นอนนะครับว่าในความเป็นดวงของตัวน้องเขาเนี่ยนะครับมันมีความเขาเรียกว่าความเจ็บปวดหรือเกี่ยวกับเรื่องของโรคเวรโรคกรรมที่ยังต้องวุ่นวุ่นวายวาย นะที่ยังต้องหาสาเหตุอยู่บ่อยครั้งแต่แน่นอนนะครับว่าจะมีความเป็นอิสระหรือว่าอาการจะเริ่มดีขึ้นแต่เพียงแค่ว่าความกังวลของคนที่เป็นแม่เนี่ย มันอาจจะมีค่อนข้างมากนะครับแต่โรคที่กำลังทำการรักษาหรือน้องที่กำลังป่วยอยู่เนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควรนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าน้องเขาเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างดีนะถือว่าเป็นคนที่มีดวงอุปถัมภ์ค้ำชูหรือมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการปกปักรักษานะฮะในช่วงนี้ก็ พยายามที่จะพาน้องเขาไปทำการ ทำบุญนะครับหรือ ปล่อยนกปล่อยปลาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพบ้างนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีดังนั้นเรื่องของสุขภาพน้องเนี่ยนะครับไม่มีอะไรที่น่าห่วงนะเพียงแค่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานานอยู่พอสมควรนะครับ ข้อที่2จะมีโอกาสเรียนหนังสือจบสูงไหมคะนะครับโอเคมีโอกาสที่จะเรียนหนังสือจบสูงไหมนะครับเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง มีเป้าหมายในความเป็นตัวเองแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับความดื้อในความชัดเจนความเป็นตัวน้องเขาเนี่ยนะครับบางครั้งเขามีวิธีการในการที่จะใช้ชีวิตในความเป็นตัวเองแล้วก็ลองผิดลองถูกกับการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยที่ไม่ได้บอกคนที่เป็นแม่บ่อยนักเหมือนการที่เขาจะทำอะไรเนี่ยครับเขาจะตัดสินใจทำด้วยความเป็นตัวของเขาเองโดยบางครั้งความดื้อตัวนี้แหละครับมันอาจจะ เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เขาต้องรู้ว่าเฮ้ยฉันอยากจะรู้แบบเนี้ยฉันอยากจะทำแบบเนี้ยนะครับมันเป็นอย่างไรแต่แน่นอนนะครับว่าทุกสิ่งที่เขาเรียนรู้มันคือประสบการณ์ตรง มันไม่ได้มาจากการที่เขาอ่านหนังสือแล้วมานั่งคิดเองเออเองเหมือนกับคนอื่นก็พูดแต่แน่นอนนะครับว่าความที่เขาเป็นคนที่ดื้อนะ เหมือนกับความเป็นคุณแม่เหมือนกันคุณแม่ก็มีความดื้อเป็นความเป็นของตัวเองนะดังนั้นความดื้อของคุณแม่กับคุณลูกมันไม่ได้ต่างกันแต่เพียงแค่ว่าความเป็นแม่เนี่ยอาจจะมีความห่วงเป็นธรรมดาแต่เชื่อเลยครับว่าในความเป็นตัวน้องเขาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคนที่ มีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วก็มีโอกาสที่จะเรียนหนังสือจบสูง นะครับแน่นอนนะครับเพียงแค่ว่าระหว่างทางเขาอาจจะ มีพฤติกรรมหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกห่วงนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าเขาอาจจะเกิดความรู้สึกสับสนไม่รู้ว่าจะไปในเส้นทางใดแต่ตอนนี้คืออายุน้องเขายังน้อยอยู่เพียงแค่14ปีก็ให้ ระยะเวลาเนาะให้ระยะเวลาในการที่จะให้เขาได้เรียนรู้กับความเป็นตัวตนหรือความเป็นตัวเองนะครับ อาจจะมีความสับสนในความเป็นตัวเองอยู่ นะครับดังนั้นก็ต้องให้โอกาสแล้วก็ให้เวลาของเขา เวลาที่น้องอายุเยอะแล้วเนี่ยครับเขาอายุเยอะรู้สึกว่าจะห่วงลูกมากนะครับคุณแม่เนาะ เขาอายุเยอะแล้วเนี่ยนะครับเขาจะเลี้ยงดูคุณแม่หรือไม่มาดูนะครับ คนทุกคนเกิดมานะครับเขาจะมีความพร้อมหลังจากที่แต่งงานความแข็งแรงในชีวิตของเขาเนี่ยนะครับจะเกี่ยวเนื่องกับความเป็นต่างประเทศแน่นอนนะครับว่าเขาจะมีความแข็งแรงและมีความสมบูรณ์เพราะแม่รักเขายังไงเขาก็มีความรัก แม่ของเขาแบบนั้นเหมือนกันดังนั้นความรักที่มันสื่อสารความรักที่มันมีความผูกพันซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่าคำว่าทอดทิ้งมันสะกดไม่เป็น พอคำว่าทอดทิ้งสะกดไม่เป็นแน่นอนครับยังไงเขาต้องดูแลแม่ของเขาให้ดีที่สุดและโตขึ้นเนี่ยนะครับเด็กคนนี้จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่ามีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงเพราะถือว่าเขาเป็นคนที่หนึ่งเมื่อเติบโตขึ้นมาจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง หาเงินเก่งทั้งเงินเก็บเงินเก่าเงินใหม่เงินต่างๆมากมายเลยครับมันจะมาจากความสามารถของความเป็นตัวเขาอย่าง 100% เลยนะครับ เมื่อไรจะปลดหนี้รุงรังจากชีวิตได้เสียทีนะครับโอ้โหถ้าเป็นหนี้คือก้อนโตครับ ถือว่าเป็นหนี้ที่ค่อนข้างก้อนโต นะครับระยะเวลาในการที่จะปลดหนี้ได้ เร็วๆนี้นะครับถือว่ามีสัญญาณที่ใกล้แล้วล่ะนะครับกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้กำลังมองหาเรื่องของลู่ทางอะไรต่างๆมากมายเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับมีช่องทางในการที่จะมีรายได้เข้ามาเพื่อทำการปลดหนี้ได้ดังนั้นระยะเวลาในการปลดหนี้เนี่ยถือว่าไม่นานมีโอกาสที่จะมีผู้เข้ามาทำการสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือนะครับในความเป็นตัวเราแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับคุณแม่เนี่ย ก็คือว่า เวลาใช้ชีวิตเนี่ยอย่าให้มันรู้สึกว่ากล้าได้กล้าเสียเกินไปเพราะบ่อยครั้งนะครับที่ คุณแม่เองเนี่ยนะครับถือว่าใช้ชีวิตผิดพลาดถือว่าใช้ชีวิตเสี่ยงจนน่ากลัวนะครับเพราะว่าจากสิ่งที่เห็นเนี่ยนะครับจากสิ่งที่อาจารย์เห็นเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียจนบางครั้งจนเข้าสู่โหมดของคำว่าน่ากลัวมันจะเป็นทั้งเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตหรือเรื่องของการใช้เงินใช้ทองต่างมากมายเนี่ย มันน่ากลัวนะครับดังนั้นเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากคนอื่นปัญหาโดยส่วนใหญ่มันมาจากความเป็นตัวเราเองที่ทำให้มันเกิดสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องดีหรือเรื่องที่ไม่ดีดังนั้นต้องระวังให้ดีเพราะอย่าลืมนะครับว่าความมีสติถือว่าเป็นสิ่งที่ดีต้นทุนของความเป็นตัวเรามีสติเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีอยู่แต่บางครั้งเนี่ยนะครับบ่อยครั้งที่เราใช้ชีวิตคือเรามักที่จะไปหลง หลงกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไป เลยทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับมันมีความผิดพลาดได้ค่อนข้างง่าย ดังนั้นเนี่ย ให้เขาเรียกว่าการจะใช้จะจ่ายอะไร ควรที่จะมีสติมากนะครับ อย่าพยายามใช้ อะไรที่มันตามอำเภอใจเกินไป เพราะความผิดพลาดเนี่ยในความเป็นตัวเราเองเนี่ย มันเกิดขึ้นง่ายมากนะครับบทจะเสียโอ้โหเสียแบบไม่รู้เนื้อตัวต่อให้คุณมีเงินกองตรงหน้า โอกาสที่คุณจะพลาดมันก็ทันทีเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นโอกาสที่จะมีการปลดหนี้จะมีคนเข้ามาทำการช่วยเหลือ โดยการที่มีช่องทางนะครับในการติดต่ออะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะครับ ดังนั้นเรื่องของหนี้สิน รอสักระยะหนึ่งมีโอกาสที่จะปลดหนี้รุงรังที่เรากำลังเกิดความรู้สึกว่ากังวลอยู่แน่นอนอ่ะมาดูคำถามต่อไปจะมีคู่ชีวิตอีกไหมคะ หรือมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูแบบสายเปย์นะ สายเปย์แสดงว่าเงินที่เราหามาเนี่ยมันไม่ค่อยพอวันใช้จ่ายเนาะนะครับอ่ะโอเคมันก็พอมีนะครับในช่วงจังหวะเวลานี้เริ่มมีคนเข้ามาพูดคุยเริ่มมีการติดต่อ เพราะว่าไพ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเป็นการไพ่คู่นะพอมีเกิดความเป็นไพ่คู่เนี่ยนะครับแน่นอนใช่ไหมนี่ก็คู่ขึ้นมาอีก นั่นหมายความว่าไม่ต้องห่วงครับเรื่องการที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยทำให้เกิดความรู้สึกแบบดีหรือไม่ดีเปย์หรือไม่เปย์เปย์อยู่แล้วครับมีความเป็น The Sun ที่กำลังบ่งบอกถึงว่าเราจะได้เจอคนที่อุปถัมภ์ค้ำชู แล้วจะเข้ามาทำการช่วยเหลือ ในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของหนี้สินด้วยนะครับอาจจะเป็นคนนี้แหละครับหลังจากที่เราเจอเขา ปัญหาต่างๆหนี้สินต่างๆก็จะได้รับการคลี่คลายดีขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะครับในช่วงนี้ก็ให้ต้องระมัดระวังในความคิดของตัวเองมากๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยครับเรา น่ากลัวนะในเรื่องความคิดเนี่ยน่ากลัวมากนะครับอ่ะ จะได้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศอีกไหมคะนะครับมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศอีกไหมคะช่วงจังหวะเวลานี้อ่ะมีโอกาสแน่นอนนะครับมันเหมือนว่าความตั้งใจของเราเนี่ยนะครับ มัน ยังไม่พร้อมอาจจะยังไม่พร้อมแต่มีความตั้งใจที่จะไปแล้วในความเป็นดวงชะตาของเราเนี่ยนะครับเราจะเป็นคนที่หนึ่งอยู่กับพื้นที่ไม่ได้เพราะว่าขุมทรัพย์ขุมเงินขุมทองของเราเป็น อยู่ที่ต่างชาติต่างภาษานะมันไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยดังนั้นเนี่ยนะครับโอกาสที่จะฟื้นโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในชีวิตหรือมีชีวิตที่มีความสุขได้เนี่ยครับมันจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่แล้วดังนั้น แน่นอนเรื่องต่างประเทศเนี่ยมันเป็นจุด ที่เราต้องอยู่และต้องไปอยู่แล้วนะครับต่อให้คุณมาอยู่ที่นี่มันก็อยู่ได้ไม่นานนะเพราะว่ามันมีความรู้สึกมันไม่มีความพร้อมมันไม่มีความอุดมสมบูรณ์แต่ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยนะครับมันจะมี ความสมบูรณ์มีความแข็งแรงมากกว่าจากการที่มีคนเข้ามาในชีวิตของเราช่วยเหลือเรานี่แหละนะครับดังนั้นก็ ไม่ต้องห่วงนะครับ ได้มีโอกาสได้ไปแน่นอนนะมาดูเรื่องของโชคลาภวันที่1จะมีไหมคะนะครับ มาแสดงว่าสายหวยนะครับ มีโอกาสนะครับขอเจ้าที่เจ้าทางเนาะขอเจ้าที่เจ้าทางมีโอกาสที่จะได้นะครับแต่ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเยอะนะครับเพราะมันไม่ใช่จุดคาดหวังอะไรมากมายที่จะทำให้เรา ไปร่ำไปรวยอะไรกับมันนะครับหน้าที่การงานจะมีความมั่นคงหรือไม่นะครับ หน้าที่การงานในช่วงนี้ส่วนใหญ่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับแต่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความแข็งแรงมีความมั่นคงเกิดขึ้นแน่นอนนะครับดังนั้นช่วงนี้กำลังศึกษาเรียนรู้อะไรอยู่ก็ให้พัฒนาต่อเนื่องไปและจะมีความมั่นคงถึงบั้นปลายของชีวิตแบบนี้นะครับต่างประเทศ ก็คือต่างประเทศครับข้อสุดท้ายที่ทำงานในต่างประเทศหรือว่าทำงานในประเทศไทยดีกว่ากันนะครับ ก็คือต่างประเทศ เพราะว่าขุมทรัพย์ขุมเงินของเราอยู่ที่นู่นเนาะนะครับทรัพย์สินที่สูญหายไปจะมีโอกาสได้คืนไหม หรือเปล่าคะ ทรัพย์สินที่หายไปนะครับมีโอกาสที่จะได้คืนหรือไม่ทำใจเด็กครับมันค่อนข้างยากเราพยายามที่จะตามพยายามที่จะหามันเหมือนจะได้แต่มันไม่ได้สักที เนาะสิ่งที่มันจะได้เพราะสิ่งที่เรา มันเหมือนจะได้แต่มันไม่ได้อะนะดังนั้นเนี่ยนะครับโอกาสที่เราจะได้คืนเนี่ยค่อนข้างยากอยู่พอสมควรเพราะมันป่วยการอยู่แล้วนะครับนี่คือคำถามทั้งหมดแหละนะครับจากคุณ พี่เนาะนะครับที่ทำการจองเข้ามาในรูปแบบของคำถามแบบถามได้ไม่จำกัดนะครับดังนั้นใครที่สนใจอยากจะดูดวงแบบนี้นะครับกับผมอาจารย์พัฒน์พงษ์เรื่องประทันทรก็สามารถที่จะ ติดต่อแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ แล้วก็รอชมในส่วนของคำตอบนะครับในรูปแบบของวิดีโอ นะครับซึ่งก็จะมีคำอธิบายมีรายละเอียดให้กับหลายๆท่านหลายๆคนเนาะนะครับได้ทราบได้รู้กันต่อไปสำหรับช่วงนี้ขอบคุณมากมายนะครับที่จองคิวเข้ามาขอให้โชคดีสุขสำเร็จสวัสดีครับ